โอเค กลับมาต่อกันนะคะในส่วนของ makeup คลิปก่อนหน้านี้เราพูดถึงในส่วนของ Best of the Year สองพันสิบหก หมวดที่เป็น Skin Care Hair Care แล้วก็แปรงหรือว่า Accessory ต่างๆในการ ดูแลตัวเองกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นส่วนของ Makeup นะคะซึ่งเป็นไอเทมที่แบบทุกคนต้องอยากรู้แน่ๆว่าอะไรที่เมย์ใช้แล้วชอบบ้างนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะเริ่มด้วย step แรกของการแต่งหน้าเลยละกันนะคะก็เป็น base makeup ละกันสำหรับ base makeup ในปีนี้เนี่ย primer มีหลายตัวที่หยิบมาใช้แต่คือมันรู้สึกว่าใช้ได้แต่ยังไม่รู้สึกว่าเป็น base ของเมย์นะคะเลยยังไม่เอามาพูดถึงกันแต่ว่าส่วนที่ใช้บ่อยๆและใช้ประจำนะคะก็จะเป็นพวกรองพื้นหรือ cushion ต่างๆนะคะโดยที่ปีนี้เนี่ยรองพื้นไม่ได้เจออะไรที่ถูกใจเท่าไหร่แต่เป็น cushion ซะมากกว่าที่เจอถูกใจแล้วก็ใช้ดีใช้ต่อเนื่องกันมานานมากๆนะคะค่อนข้างเยอะตัวแรกจะเป็นนี้เลย Estee Lauder นะคะตัวนี้เป็น Double Wear Cushion บี บี นะคะ All Day Wear Liquid Compact นะคะก็เป็น cushion ตัวแรกของทาง Estee Lauder นะคะสำหรับตัวเนี้ยข้อดีของมันคือปกปิดดีให้ finish ที่ไม่ดู dewy มากเกินไปนะคะเฉดสีมีให้เลือกเยอะสำหรับใครที่ผิวปานกลางจนถึงผิวเข้มเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะโดยรวมแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมากปกปิดดีนะคะเป็น cushion ตัวแรกๆเหมือนกันนอกจากตัวของ Laneige ที่เน้นเรื่องของการปกปิดและปกปิดได้จริงๆนะคะถามว่าฉ่ำไหมยังฉ่ำอยู่ยังไม่ถึงขนาดที่คนผิวมันมากๆจะใช้ได้แต่โดยส่วนตัวเมย์เมย์เป็นคนผิวผิวผสมเลยรู้สึกว่าใช้แล้วชอบในส่วนของการปกปิดเฉดสีพอดีกับผิวมากนะคะตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ใช้แล้วชอบมากตัวต่อมานะคะนี้เป็นไอเทมที่ออกมาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเองแต่เรียกได้ว่ามาแรงแซงทุกโค้งมากเหมือนกันนะคะก็คือนี่เลยแบรนด์เธอนะคะเธอ cosmetics นะคะตัวนี้เป็น ยู วี Matte Cushion อ่า Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะสำหรับตัวนี้ถามว่าดียังไงจริงๆไทยแบรนด์หลายๆแบรนด์ก็มี cushion ออกมาเยอะแต่ตัวที่เมย์รู้สึกว่ากล้าลองแล้วก็มีอะไรให้น่าสนใจก็คือตัวตัวเธอเนี่ยแหละนะคะคุณสมบัติหลักๆที่เมย์ชอบก็คือหนึ่งคือเฉดสีมันไม่ขาวจนเกินไปอย่างอันนี้เมย์ใช้เบอร์ยี่สิบสามเนี่ยผิวปานกลางหรือผิวเข้มประมาณ เอ็น ซี สามสิบก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็มีให้เลือก ค่อนข้างหลายสียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้านะคะผิวเข้มมากๆเนี่ยตัวนี้ใช้ได้แน่นอนนะคะคือแบบสีมันค่อนข้างที่จะเข้มเหมาะสำหรับคนไทยปกปิดดีมีกลิ่นหอมเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนน้ำอบไทยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันมีคุณสมบัติในการคุมมันนิดหน่อยนะคะคือ finish ที่ได้มันก็จะดู matte นะคะแต่ว่าไม่ถึงขั้น matte มากนะคะอยู่ได้ทั้งวันไม่ต้องเติมหน้าไม่ต้องซับหน้าแล้วก็ไม่มีไหลไม่มีเป็นคราบไม่เยิ้มเลยนะคะสำหรับสองสองตัวนี้จริงๆเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เมย์ตัดอันใดอันนึงออกไปได้ยากเพราะว่าตัวนี้เมย์ใช้เขามาเกือบตลอดทั้งปีแล้วอะคือเขาก็อยู่ของเขาดีๆใช้แบบค่อนข้างดีมากแล้วอยู่ดีๆตัวนี้ก็แบบ เออเข้ามาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวเมย์เลยรู้สึกว่าอยากจะเอาตัวนี้ไว้เป็น Best of the Year ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเรียกได้ว่ามันก็ถูกใช้มานานแล้วเหมือนกัน แล้วก็ใช้แล้วก็ชอบนะคะ happy เป็น สองตัวที่มีความใกล้เคียงกันในราคาที่ต่างกันมากนะคะ เลยได้เป็น Best of the Year ไปทั้งคู่เลย กับอีกอันนึงนะคะ ตัวนี้ก็ตัดออกทิ้งออกไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าถ้าปีหน้ากลับมาพูดแล้วจะไม่พูดถึงมัน มันก็คงแบบ มันเหมือนมันคงช้าไปที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือนี่เลย Verite นะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าอ่านอย่างนี้ถูกหรือเปล่า แต่มันคือแบรนด์เกาหลีนะคะ ชื่อ Verite ตัวนี้เป็น ยู วี Multi Cushion นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เมย์ได้มาจากไปเกาตอนที่ไปเกาหลีเมื่อปีที่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้เคยใช้มาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะคะ แล้วก็หายไปช่วงนึงเพิ่งมาใช้ในช่วงหลังๆนี่เอง แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมาก เพราะว่ามันเป็นตัว cushion เกาหลีที่ให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีมากนะคะ เบอร์ ยี่สิบสาม เป็นเบอร์ที่ไม่ขาวจนเกินไป อย่างปกติเมย์ใช้เบอร์ ยี่สิบสาม ในหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็ยังจะคงขาวกว่าหน้าเปไปค่อนข้างเยอะ แต่ตัวนี้ไม่ขาวขนาดนั้นนะคะ ถ้าเทียบถ้าเทียบกันไอ้เจ้าสองตัวนี้จะเข้มกว่าตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้มันเหมือนให้ความรู้สึกว่าปกปิดให้ผิวดู bright ขึ้นและให้ลุคที่ดูฉ่ำแต่ว่าไม่เยิ้มไม่ไหลนะในอากาศบ้านเรานะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ packaging มันน่ารัก มันเหมือนเป็น Alice in the Wonderland นะคะ ซึ่งอันนี้เป็น limited ของปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวกะว่าปีนี้ไปเที่ยวอีกก็จะไปสอยมาอีกนะคะ ใช้แล้วชอบมาก happy มากนะคะ แป้งเนี่ยก็ใช้เรื่อยๆ แต่ตัวที่รู้สึกว่าชอบที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวนี้เลย หนึ่งศูนย์สองแปด นะคะ ตัวนี้เป็น powder pack ของเขา ซึ่งปริมาณและไซส์ของเขาจะไม่ได้ใหญ่มาก จะมาเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเมย์ชอบตรงที่หนึ่งพกพาในกระเป๋าเครื่องสำอางที่แบบเขาเรียกอะไรใน pocket ในกระเป๋าที่เราติดตัวเนี่ยค่อนข้างง่าย ไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นแป้งที่ touch up ระหว่างวันแล้วไม่เป็นคราบ ไม่ทำให้หน้าลอย แล้วก็คุมมันได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไซส์ที่กำลังดี รู้สึกพกพาสะดวกคุมมันได้ใช้ง่ายใช้บ่อยใช้ประจำติดตัวนะคะคอนซีลเลอร์นะคะไม่เป็นตัวนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าใช้ติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะคะ ก็คือนี่เลย Urban Decay นะคะ Naked Skin Concealer นะคะ สี Medium Light Neutral นะคะสำหรับตัวนี้จุดเด่นๆของมันคือ Pigment มันแน่น เฉดสีพอดีกับสีผิวเมย์ในส่วนของ Medium Light Neutral เนี่ยนะ ซึ่งสามารถใช้ในการกลบสิวได้ค่อนข้างดีนะคะ เนื้อไม่แห้งเร็วจนเกินไปนะคะ ให้ความรู้สึก creamy และนุ่มนะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้นี่ต่อเนื่องมาเป็นหลอดที่สองที่สามนะคะ ก็ happy ใช้ดีมากนะคะกับอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น Too Faced Born This Way สำหรับตัวนี้เมย์ชอบที่จะเอามาใช้บริเวณใต้ตาสำหรับเฉดสีของมันเนี่ยไม่ไม่มีเฉดที่พอดีกับกับสีผิวที่สามารถใช้กลบสิวได้ แต่สีที่เมย์ใช้คือสี Light Medium ตัวนี้นะคะ มัน พอดีกับบริเวณช่วงใต้ตา คือบริเวณใต้ตาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราสามารถใช้คอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าผิวได้เล็กน้อยเพื่อทำให้ใต้ตาดู bright ขึ้นนะคะ ตัวนี้เนื้อ creamy ปกปิดดีนะคะ ใต้ตาที่แบบดูคล้ำๆเนี่ยดูตื่นขึ้นดูชัดเจนเขาเรียกดู bright ขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ไหลไม่เป็นคราบไม่ตกร่องนะคะ คุณภาพดีมากนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วก็ happy มากเลย Blush On นะคะอันนี้เป็นตัวที่เป็น favorite มาหลายปีแล้วนะคะ ก็คือ Tarte Amazonian Clay Blush นะคะ สี Expose นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ blush on กันตายของเมย์เลย คือเป็นโทนชมพูตุ่นๆนะคะ ที่อมน้ำตาลนะ เป็นโทนสุภาพที่สามารถใช้ได้ทุกลุคกับการแต่งหน้าทุกแบบนะคะ จะเข้มจะอ่อน ตัวนี้เอาอยู่นะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้มาหลายปีแล้ว นอกจากนี้ก็จะมีตัว bronzer นะคะ bronzer ที่เมย์ชอบที่สุดแน่นอน Too Cool for School นะคะ Art Cast by Rodin นะ contour ที่เป็นของเกาหลีที่แบบ work มาก เพราะว่า packaging มันดูดีด้วย คือเป็นแบบมีความแบบ art art นิดนึงนะ แล้วก็ด้านในมันจะประกอบไปด้วย bronzer ทั้งหมด สาม เฉดสีไล่กันแบบนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นน้ำตาลที่มีความอมเทานิดนึง ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันให้มิติในการ contour หน้าได้แบบ เรียกได้ว่า เมย์ว่ามันไม่ดูน้ำตาลอมแดงหรืออมเหลืองเกินไปอ่ะ มันเป็นออกอมเทาๆนิดๆนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลของแท้จริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า contour แล้วมันทำให้หน้าเราดูชัดขึ้นโครงหน้าเราชัดเจนขึ้นนะคะ ตัวนี้เลยเป็นตัวที่ใช้บ่อยมากใช้ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้หน้ามันก็ยุบไปแล้วไม่เคยใช้ bronzer อันไหนเว้าขนาดนี้นะคะอันนี้ถือว่าเป็น contour ที่ work มาก happy มากชอบมากนะคะ ต่อมาไฮไลท์นะคะ ก็ยังคงเป็น Hourglass นะคะ Ambient Lighting Palette ตัวนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรมากคือใช้ไอตัวกลางตัวเนี้ยก็โอเคก็จบแล้วได้ลุคที่เป็นไฮไลท์นัวๆฟุ้งๆ วันนี้ก็ใช้นะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดด้วย ใช้แล้วชอบมากได้ลุคไฮไลท์ที่ดูนัวๆละมุนละมุนไม่ได้แบบแข็งมากเกินไปนะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันคิ้วนะคะสำหรับคิ้วนี่ยกให้ Heavy Rotation ละกันตัวนี้เป็น Brow Powder เบอร์สามนะคะ สี Ash Brown นะคะ ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก สิ่งที่เมย์ชอบของมันก็คือว่ามันละมันไล่สามสีโดยที่สองสีนี้มันเป็นน้ำตาลที่มีความอมเทาๆนิดนึงนะคะ สังเกตว่าเมย์จะชอบใช้อะไรที่เป็นน้ำตาลอมเทา เพราะว่าอย่างสีผมเมย์ก็จะพยายามทำน้ำตาลเทาตลอดอะไรอย่างเงี้ยสีโทนเทาก็เลยเป็นโทนที่ใช้แล้วรู้สึกเข้ากับสีผมเข้ากับเอ่อเรียกว่าไงอะโทนสีของหน้าที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ใช้บ่อยพกพาง่ายเขียนง่ายนะคะ แปรงก็คุณภาพดี นุ่มดีสามารถใช้ได้จริงถึงแม้จะเล็กก็ตามนะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้แล้วชอบนะ มาในส่วนของ Point Makeup ต่างๆนะคะ ก็เริ่มด้วย Eye Primer นะคะสำหรับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อนเลยในปีที่ผ่านมา แต่ว่าเคยใช้แล้วชอบมากแล้วมันหายไปนะคะ คลิปนี้เลยอยากจะให้ดูกันก็คือนี่เลย Essence นะคะ ตัวนี้ชื่อ I Love Stage Eye Shadow Base นะคะ ก็เป็นลักษณะจิ้มจุ่ม Eyeshadow Base เนี่ยแหละ ตัวนี้เป็นถูกและดีด้วยนะ ราคาไม่แพงมาก จุดเด่นของมันก็คือว่า มันเป็น eye primer ที่เหมือนคอนซีลเลอร์ไปในตัวนะคะ เวลาลงบริเวณเปลือกตาเนี่ยมันจะช่วยกลบรอยช้ำรอยคล้ำต่างๆบริเวณเปลือกตาทำให้สี eyeshadow เนี่ยมันชัดเจนขึ้นแล้วก็ติดทนนานมากขึ้นนะ ส่วนของการควบคุมความมันบริเวณเปลือกตาอะไรอย่างเงี้ยเมย์ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าส่วนตัวเมย์เมย์เป็นคนที่ไม่ได้เปลือกตามันมากนะคะ หลักๆคือสีบริเวณเปลือกตาจะช้ำค่อนข้างง่ายนะคะ เหล่านี้ก็เลยเป็นไอเทมตัวนี้ก็เลยเป็นไอเทมที่ใช้แล้วชอบเพราะสามารถกลบสีตาเดิมได้แล้วก็ เตรียมผิวก่อนที่จะลง eyeshadow เนี่ยให้แบบอะไรความรู้สึกที่ matte matte นิดนึงก็ทำให้ eyeshadow ติดทนขึ้นนะคะสำหรับ eyeshadow ที่ใช้แล้วชอบจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สองแบรนด์นะคะ ตัวแรกก็คือเป็น Makeup Geek นั่นเองนะคะ แน่นอนว่าสอยมหกรรมงานสร้างขนาดนั้น ปีนู้นก็สอยมาล็อตหนึ่งปีนี้ก็สอยมาล็อตหนึ่งนะคะ ก็เป็น eyeshadow ที่การันตีได้แน่นอนว่าคุณภาพดีมากนะคะ โดยที่สีที่เมย์เลือกมาให้ดูก็จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะที่เมย์ใช้บ่อยๆนะคะ สีแรกก็จะเป็นสี Frappe นะตัวนี้เป็นสีที่เมย์ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เป็นโทนน้ำตาลที่ใช้ในการเป็น transition shade หรือเฉดที่ใช้เกลี่ย blend รอยต่อของสี eyeshadow ต่างๆนะคะ ตัวนี้ matte creamy นุ่มนะคะ pigment ดี แล้วก็โทนสีสวยมาก shimmer หรือว่าเป็น foil eyeshadow นะคะ ตัวนี้เป็น Grandstand Foil Eyeshadow นะคะ เป็นสีที่แนะนำมากๆสำหรับใครที่อยากจะลอง eyeshadow ของ Makeup Geek นะ ตัวนี้เป็น pigment เขาเรียกอะไรเป็น shimmer ที่เนื้อ metallic แน่นมาก โทนสีน้ำตาลเป็นโทนสีที่ใช้ได้ทุกลุคจริงๆนะคะ ไม่ได้เป็นทองเกินไปหรือว่าไม่ได้อมชมพูเกินไป เป็นน้ำตาลที่เป็นโทนแบบแชมเปญ shimmer นะคะ สวยมากปังมากจริงๆอันนี้ เนื้อนิ่ม creamy pigment แน่น Tuscan Sun นะคะ ตัวนี้เป็น สี middle tone เหมือนกันสีโทนปานกลางนะอมชมพูอิดๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น transition color เหมือนกันก็คือใช้ blend รอยต่อระหว่างสี eyeshadow เวลาเราคัดเบ้านะคะ ตัวนี้ก็จะให้ลุคที่ดูหวานขึ้นมานิดนึง pigment แน่น creamy เนื้อเนื้อ smooth ดีมากเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือ Y West นะคะ ตัวนี้เป็น eyeshadow เนื้อ matte อีกเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันจะเป็นโทนอ่าเขาเรียกอะไรมันจะเป็นน้ำตาลโอวัลตินขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนอุ่นที่รู้สึกว่าใช้แล้วชอบนะ ได้หยิบออกมาใช้บ่อยๆ จะสังเกตได้ว่าสีสีนี้ก็จะเป็นสีที่ใช้ด้วยกันนี่แหละ ก็จะได้ลุค eyeshadow ที่ดูอุ่นๆ warm ๆ แต่ยังมีความหวานแบบติดชมพูนิดนึงนะคะสำหรับ Makeup Geek เนี่ยเรียกได้ว่าหาซื้อยากในบ้านเรามากๆนะคะ อีกไอเทมหนึ่งที่เป็น eyeshadow ถูกและดีและเมย์ใช้แล้วชอบมากนะคะ ก็คือนี่เลย Super Mom นะคะ Intense Temptation Eyeshadow นะคะ เป็น eyeshadow ที่มาใน palette หกสีแบบนี้นะคะ ซึ่งสีที่เมย์ชอบคือเบอร์สี่นะคะ จุดเด่นของมันคือมันมีการผสมตัวระหว่างสีอ่อน สีเข้ม สีกลาง shimmer matte นะคะ ทุกอย่างลงตัวมากสีดำแบบนี้นะคะ หรือว่าสีอ่อนๆที่ใช้ไฮไลท์ สี shimmer ต่างๆ pigment ดีนะคะ คุณภาพดีมาก การจัดสีดีมาก พกพาสะดวกราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้เลยเป็น eyeshadow ที่เมย์รู้สึกว่าในบรรดา eyeshadow ทั้งหมดปีนี้ตัวนี้ทำได้ดีที่สุดนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเบอร์สองที่เมย์ชอบนะ แต่ว่า โทนสีมันก็จะใกล้เคียงกันจะมีตัว shimmer ที่เป็นแบบโทนด้านล่างตรงนี้ซึ่งมันเพิ่มเติมขึ้นมานะคะโดยส่วนตัวเลยรู้สึกว่าสอง palette นี้ตัวรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ย work มากนะคะพกพาง่ายมาก packaging ดีงามอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ดินสอที่ใช้แน่นอนก็คือแน่นอนนะคะ Holika Holika Jewel Light Waterproof Liner นะคะเบอร์ห้านะคะเป็นอายไลเนอร์ดินสอที่เนื้อแน่น creamy pigment แน่นไม่แพนด้าในความรู้สึกเมย์นะแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากใช้ดีมากชอบนะคะกับอีกอันนึงคือ Kat Von D นะคะ Tattoo Liner นะคะตัวนี้เป็นตัวที่ไม่คิดว่าจะชอบแต่ปรากฏว่าชอบแฮะเพราะว่ามันเป็นอายไลเนอร์ที่ดำสนิท pigment แน่นนะคะแล้วก็ปริมาณที่ออกมาต่อครั้งเนี่ยพอดีนะคะได้เส้นที่คมกริบแล้วก็ดำสนิทไม่เงาไม่ matte เกินไปอะไรอย่างเงี้ยติดทนไม่แพนด้าสิ่งสำคัญเลยนะคะถึงจะไม่ได้ใช้แบบทุกวันขนาดพวกดินสออย่างเงี้ยนะแต่ว่าใช้แล้วชอบมากแล้วฟินมาก happy นะคะต่อมามาสคาร่านะคะมาสคาร่าที่เมย์ชอบก็จะเป็นตัว Heroine Maze Mascara นะคะตัวนี้เป็น Long and Curl Super Waterproof นะคะก็เห็นมาหลายคลิปแล้วแน่นอนนะคะเป็นไอเทมที่ใช้แล้วชอบมากนะคะก็มันเป็นมาสคาร่าที่ช่วยในเรื่องความหนาให้ความงอนด้วยกันน้ำด้วยงอนนานติดทนนานนะคะดำสนิทนะคะหัวแปรงดีชอบชอบทุกอย่างเลยนะคะ Rolling Lash พวก Benefit ก็ยังชอบอยู่นะแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าอันเนี้ยติดใจนะคะก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่งใน list มาสคาร่าที่ชอบนะจ๊ะสุดท้ายนะคะเป็นในส่วนของลิปสติกนะคะแน่นอนว่าเป็นไอเทมที่ยากมากสำหรับเมย์นะคะเพราะว่าไอเทมลิปสติกเนี่ยเป็นไอเทมที่มีออกมา ในต่อปีเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็ผู้หญิงทุกคนแน่นอนว่ามีไอเทมลิปสติกเนี่ยมากมายแน่นอนปกติเมย์ก็จะใช้วนไปเรื่อยๆเลยไม่รู้ว่าอันไหนที่เป็นแบบชอบของเราจริงๆนะคะแต่ว่ามีอันนึงที่รู้สึกว่าใช่แน่นอนนะคะเพราะว่าใช้เยอะมากแล้วใช้ยังไงก็ชอบนะคะเป็นถูกและดีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือนี่เลย โฟร์ ยู ทู นะคะตัวนี้เป็น Lipaholic นะคะสีที่เมย์ชอบจะเป็นสีเบอร์สิบเก้านะคะหรือว่าสีนบลักนั่นเองนะคะเป็นคอลเลกชันที่ เอ่อ โฟร์ ยู ทู เนี่ยทำ collaboration กับ blogger ในเมืองไทยนะคะสีที่เมย์ชอบคือสีของพี่นบลักนั่นเองนะคะโดยที่มันจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะซึ่งส่วนตัวเมย์ใช้เดี่ยวๆทาทั่วปากเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนื้อ pigment ดีแน่น creamy นะคะแล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งนะคะเป็นสีโทน dark dark ที่รู้สึกว่าสามารถใช้ในชีวิตจริงของเมย์ได้บ่อยๆนะคะสบายปากอาจจะไม่ได้ติดทนแบบปึกมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นโทนสีที่คือให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากได้ด้วยเพราะเราเป็นคนปากแห้งเลยสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ packaging อาจจะมีความงองแงงนิดนึงแตกง่ายนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วเมย์ชอบสีมันมากเลยมีการตุนลิปรุ่นนี้กับอีกอันนึงอันนี้เป็นความแบบงงๆของเมย์คือนางเมย์ได้นางมานานแล้วแต่ไม่ไม่ได้แบบอินมากในตอนแรกแต่ตอนนี้กลายเป็นลิปสติกโทนนูดที่ชอบที่สุด Jeffree Star นะคะตัวนี้เป็น Velour Liquid Lips นะคะก็แน่นอนถ้าใครดูยูทูบเบอร์ต่างประเทศจะต้องรู้จักกับ Jeffree Star แน่นอนนะคะเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นสายแบบ เปรี้ยวแซ่บนะคะมีลิปสติกเป็นของตัวเองนะคะซึ่งสีที่เมย์ชอบคือ สี Celebrity Skin นะคะสำหรับสีนี้อย่างที่เมย์บอกไปว่าตอนที่เมย์ได้มาเมย์มีความรู้สึก งงๆรู้สึกไม่ว้าวไม่อะไรกับนางแล้วก็มันเหมือน ด้วยความ liquid lipstick มันเยอะมากอะเมย์เลยรู้สึกว่าเหมือนกับของนางทำไมต้องหายากจังเลยแล้วก็เอามาก็ยังรู้สึกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าช่วงหลังๆหรือช่วงท้ายๆมาเนี้ยเมย์ใช้เจ้าตัวนี้แล้วสบายปากที่สุดนะคะแล้วก็เหตุผลที่ชอบคือมันเป็นเอ่อ liquid lipstick ที่เป็นโทนสีนูดที่อมน้ำตาลและมีความ ash นิดนึงมีความแบบอมเทานิดนึงเป็นสีนูดที่ออกโทนเย็นเวลาเอามาผสมกับตัว liquid สีดำเอ้ยเวลาเอามาผสมกับลิปสติกสี dark ๆแบบนี้มันให้มันให้ ombre ที่ดูเป็นแบบ เป็นโทนอุ่นๆและเย็นๆในเวลาเดียวกันคือมันเป็นสีที่เบรกกันอย่างเช่นวันนี้เมย์ก็จะใช้สองสีนี้ผสมกันนะคะซึ่งมันกลายเป็นว่าเป็นเหมือน signature ของเราหรือเป็นเป็นลุคที่เราใช้ทาบ่อยๆก็คือลงด้วยตัวนี้ก่อนแล้วตามด้วยสีนบลักอันนี้นะคะด้านในปากมันก็จะเหมือนเป็น ombre ที่ดูเป็น dark dark ขึ้นดูละมุนดูอุ่นๆขึ้นนะนะคะด้วยเนื้อของมันนะเมย์รู้สึกกลางๆนะคือ pigment แน่นดีนะคะเนื้อนุ่มทาง่ายหัวแปรงทาง่ายนะคะแล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกปากแห้งแต่ว่าด้วยความที่เป็นสีนูดจะมีคราบขาวๆบ้างแต่ส่วนตัวเรารู้สึกไม่ได้ concern ไม่ได้กังวลมากนะคะโดยรวมแล้วสำหรับ Liquid Lipstick ปีนี้เมย์ใช้ได้นะแต่เมย์ไม่รู้สึกว้าวมากเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเวลาทามันทนก็จริงแต่มันก็จะได้ความแห้งมาด้วยทุกครั้งอะนะคะคือต่อให้ liquid ตัวนี้มันไม่ค่อยทำให้ปากแห้งเท่าไหร่แต่เมย์เป็นคนปากแห้งง่ายมากเมย์เลยเลือกที่จะใช้เป็นเหมือนกับ liquid lipstick แล้วก็ผสมกับลิปสติกเนื้อ moist เนื้อ creamy ปกติอย่างเงี้ยจะรู้สึกสบายปากแล้วก็ทาได้จริงในชีวิตจริงมากกว่านะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ Best of the Year สองพันสิบหก ในส่วนของ Makeup นะคะก็เรียกได้ว่า pick up มาหยิบไอเทมที่ใช้แล้วชอบจริงๆแล้วก็แล้วก็รู้สึกแบบ ไม่เสียดายที่ที่แบบซื้อมาหรือว่าไม่เสียดายที่มีไว้ที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหลายไอเทมแน่นอนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะก็ใครสนใจใครอยากลองนะคะก็ลองไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ที่ช็อปต่างๆนะคะสำหรับบางไอเทมเนี่ยจะมีรีวิวอยู่แล้วนะคะถ้าอันไหนที่เมย์เคยรีวิวไว้แล้วเมย์ก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะใครอยากดูรีวิวหรือ how to อะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้เช่นเคยนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะทั้งตลอดปีที่ผ่านมาแล้วก็เออหลายๆปีที่ผ่านมานะคะเมย์ก็รู้สึกขอบคุณในใจลึกๆตลอดเวลาที่มีเพื่อนๆคอยติดตามดูตลอดทำให้มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะก็ยังคงขอบคุณเพื่อนๆเหมือนเดิมที่ตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอาจจะเป็นปีหน้านะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาส Merry Christmas and Happy New Year ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าปีหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย